สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น ช่วงต่อไป เป็นสาระสำคัญจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายจุลนิเทศ คำว่าพึง เป็นผู้มีใจไม่ขุ่นมัว อธิบายว่า คำว่าพึงเป็นผู้มีใจไม่ขุ่นมัว อธิบายว่า พึงเป็นผู้มีจิต ไม่ขุ่นมัวคือ ไม่เศร้าหมองไม่ยุ่งยาก ไม่วุ่นวาย ไม่หวั่นไหว ไม่หมุนวนสงบ <coughs> ได้แก่ พึงละ ทิ้งบรรเทา ทำให้หมดสิ้นไป ให้ถึงความไม่มีอีก ซึ่งกิเลส ที่ก่อความขุ่นมัว คือ พึงเป็นผู้งด งดเว้น เว้นขาดออก สลัดออก สงบ หลุดพ้นไม่เกี่ยวข้องกับกิเลส ที่ก่อความขุ่นมัว มีใจเป็นอิสระ <coughs> จากความขุ่นมัวอยู่ รวมความว่าพึงเป็นผู้มีใจ ไม่ขุ่นมัว อธิบายคำว่า จิต ชื่อว่าจิต เพราะเป็นสภาวะวิจิตร ชื่อว่ามโน เพราะ รับรู้อารมณ์ ชื่อว่ามานัส เพราะมีธรรมที่ สัมปยุตกับมโน หรือมานัสก็คือใจนั่นเอง ชื่อว่าหทัย เพราะอยู่ภายใน ชื่อว่า อันดาระ เพราะเป็นธรรมชาติที่ผ่องใส ชื่อว่า มนายตนะ เพราะเป็นที่อยู่อาศัย เป็นบ่อกเกิด เป็นที่ประชุม เป็นแดนเกิดแห่งใจ ชื่อว่ามนินทรีย์ เพราะเป็นใหญ่ในการรับรู้อารมณ์ ชื่อว่าวิญญาณ เพราะรับรู้อารมณ์ต่างๆ ชื่อว่าวิญญาณขันธ์ เพราะเป็นกองแห่งวิญญาณ ชื่อว่ามโนวิญญาณธาตุ เพราะเป็นสภาวะที่รับรู้ และรับทราบอันสมควรแก่ธรรมทั้งหลาย มีผัสสะเป็นต้น <coughs> คำว่าฉลาดในธรรมทั้งปวง อธิบายว่าเป็นผู้ฉลาดในธรรมทั้งปวงว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง <coughs> สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา อวิชชาเป็นปัจจัย สังขารจึงมี เป็นต้นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา <coughs> สิ่งนั้นทั้งหมดล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ชื่อว่าฉลาดในธรรมทั้งปวงอย่างนี้บ้าง อีกในหนึ่ง <coughs> เป็นผู้ฉลาดในธรรมทั้งปวง โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นโรค เป็นดุจหัวฝี เป็นดุจลูกศร เป็นของลำบาก เป็นอาพาธ เป็นอย่างอื่น คือบังคับไม่ได้ เป็นของทรุดโทรม เป็นเสนียด เป็นอุปัทวะ เป็นของไม่น่ายินดี เป็นภัย เป็นอุปสรรค เป็นของไม่น่าชอบใจ เป็นของหวั่นไหวเป็นของผุพัง เป็นของไม่ยั่งยืนเป็นของไม่มีที่ต้านทาน เป็นของไม่มีที่ซ่อนเร้นเป็นของไม่มีที่พึ่ง เป็นของไม่มีที่อาศัย เป็นของว่างเป็นของเปล่า เป็นของศูนย์ เป็นอนัตตา เป็นของมีโทษ เป็นของแปรผันไปเป็นธรรมดา เป็นของไม่มีแก่นสาร เป็นเหตุแห่งความลำบาก เป็นดุจเพชฌฆาต เป็นของปราศจากความเจริญเป็นของมีอาสวะ เป็นของที่ถูกเหตุปัจจัยปรุงแต่ง เป็นเหยื่อแห่งมาร มีชาติเป็นธรรมดา มีชราเป็นธรรมดา มีพยาธิเป็นธรรมดา มีมรณะเป็นธรรมดา มีโศกะความเศร้าโศกปริเทวะความคร่ำครวญทุกขะความทุกข์กายโทมนัสความทุกข์ใจ อุปายาสความแค้นความคับแค้นใจเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา เป็นเหตุเกิดทุกข์ ตั้งอยู่ไม่ได้ หาความแช่มชื่นไม่ได้ เป็นโทษ เป็นของที่ต้องสลัดออกไป ชื่อว่าฉลาดในธรรมทั้งปวงอย่างนี้บ้าง อีกในหนึ่ง เป็นผู้ฉลาดในขันธ์ ฉลาดในธาตุ ฉลาดในอายตนะ ฉลาดในปฏิจจสมุปบาท ฉลาดในสติปัฏฐาน ฉลาดในสัมมัปปธาน ฉลาดในอิทธิบาท ฉลาดในอินทรีย์ ฉลาดในพละ ฉลาดในโพชฌงค์ฉลาดในมรรค ฉลาดในผลฉลาดในนิพพาน ชื่อว่าฉลาดในธรรมทั้งปวงอย่างนี้บ้าง อีกในหนึ่ง อายตนะสิบสองตรัสเรียกว่าธรรมทั้งปวง คือตาและรูปหูและเสียง จมูกและกลิ่นลิ้นและรส กายและโผฏฐัพพะใจและธรรมารมณ์ ความกำหนัด ด้วยอำนาจความพอใจ ในอายตนะภายในและภายนอก ภิกษุ <coughs> ละความกำหนัด ด้วยอำนาจความพอใจ ในอายตนะภายในและภายนอกได้เด็ดขาดแล้วตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ด้วยเหตุใดภิกษุชื่อว่าเป็นผู้ฉลาดในธรรมทั้งปวง แม้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้ รวมความว่า ฉลาดในธรรมทั้งปวง ลักษณะผู้มีสติสี่ คำว่ามีสติ ในคำว่าภิกษุ มีสติดำรงอยู่ อธิบายว่ามีสติด้วยเหตุสี่อย่างคือ หนึ่ง ชื่อว่ามีสติเมื่อเจริญสติปัฏฐาน พิจารณากายในกาย สอง ชื่อว่ามีสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐาน พิจารณาเวทนาในเวทนาทั้งหลาย สาม ชื่อว่ามีสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐาน พิจารณาจิตในจิต สี่ ชื่อว่ามีสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐาน พิจารณาธรรมในธรรมทั้งหลาย มีสติด้วยเหตุอีกสี่อย่างคือ หนึ่ง ชื่อว่ามีสติ เพราะเว้นจากความเป็นผู้ ไม่มีสติ สอง ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้กระทำสิ่งทั้งหลายที่ควรทำด้วยสติ สาม ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้กำจัดสิ่งทั้งหลายที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับสติ สี่ ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้ไม่หลงลืมธรรมทั้งหลายที่เป็นมูลแห่ง เป็นมูลเหตุแห่งสติ มีสติด้วยเหตุอีกสี่อย่างคือ หนึ่ง ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยสติ สอง ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้ชำนาญในสติ สาม ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้คล่องแคล่วในสติ สี่ ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้ไม่หวนกลับจากสติ มีสติด้วยเหตุอีกสี่อย่างคือ หนึ่ง ชื่อว่ามีสติเพราะอยู่ตามปกติ สอง ชื่อว่ามีสติเพราะเป็นผู้สงบ สาม ชื่อว่ามีสติเพราะเป็นผู้ระงับ สี่ ชื่อว่ามีสติเพราะเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมของสัตบุรุษ มีสติด้วยเหตุอีกสิบอย่างคือ หนึ่ง ชื่อว่ามีสติเพราะระลึกถึง พุทธคุณ สอง ชื่อว่ามีสติเพราะระลึกถึงธรรมคุณ สาม ชื่อว่ามีสติเพราะระลึกถึงสังฆคุณ สี่ ชื่อว่ามีสติเพราะระลึกถึงศีลที่ตนรักษา ห้า ชื่อว่ามีสติเพราะระลึกถึงทานที่ตนบริจาคแล้ว หก ชื่อว่ามีสติเพราะระลึกถึงคุณที่ทำให้คนเป็นเทวดา เจ็ด ชื่อว่ามีสติเพราะตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าออก แปด ชื่อว่ามีสติเพราะระลึกถึงความตายที่จะต้องมีเป็นธรรมดา เก้า ชื่อว่ามีสติเพราะระลึกถึง เพราะระลึกทั่วไปในกาย ให้เห็นว่าไม่งาม สิบ ชื่อว่ามีสติเพราะระลึกถึงธรรมที่สงบระงับ กิเลสและความทุกข์ คือนิพพานสติ สัมมาสติสติสัมโพชฌงค์ เอกายนมรรคตรัสเรียกว่าสติ ภิกษุเป็นผู้ประกอบประกอบพร้อมดำเนินไป ดำเนินไปพร้อมเป็นไปเป็นไปพร้อม เพียบพร้อมแล้วด้วยสตินี้ภิกษุนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่าผู้มีสติ คำว่าภิกษุ อธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุเพราะทำลาย ธรรมเจ็ดประการได้แล้วคือ หนึ่ง ทำลายสักยทิฏฐิได้แล้ว สอง ทำลายวิจิกิจฉาได้แล้ว สาม ทำลายศีลพัตตปรามาสได้แล้ว สี่ ทำลายราคะได้แล้ว ห้า ทำลายโทสะได้แล้ว หก ทำลายโมหะได้แล้ว เจ็ด ทำลายมานะได้แล้ว คือภิกษุนั้นทำลายบาปอกุศลธรรม ซึ่งเป็นเหตุแห่งความเศร้าหมอง ก่อภพใหม่ มีความกระวนกระวาย มีทุกข์เป็นวิบาก เป็นที่ตั้งแห่งชาติ ชรามรณะ ต่อไปได้อีก สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า สัพพิยะ ผู้ใดควรแก่คำชมเชยว่า เป็นผู้ถึงนิพพาน ด้วยทางที่ตนทำแล้ว ข้ามพ้นความสงสัยได้แล้ว ละความเสื่อมและความเจริญแล้ว <coughs> อยู่จบพรหมจรรย์ สิ้นภพใหม่แล้ว ผู้นั้นชื่อว่าภิกษุ <coughs> คำว่าภิกษุ มีสติดำรงอยู่ อธิบายว่า ภิกษุพึงมีสติ ดำรงอยู่ คือพึงมีสติเดิน พึงมีสติยืน พึงมีสตินั่ง พึงมีสตินอน พึงมีสติก้าวไปข้างหน้า พึงมีสติถอยกลับ พึงมีสติมองดู พึงมีสติเหลียวดู <coughs> พึงมีสติ คูเข้า พึงมีสติเหยียดออก พึงมีสติใช้ผ้าสังฆาติ บาตรและจีวร พึงมีสติเที่ยวไป อยู่เคลื่อนไหว เป็นไป เลี้ยงชีวิต ดำเนินไป ยังชีวิตให้ดำเนินไป รวมความว่าภิกษุ มีสติดำรงอยู่ ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาค จึงตรัสตอบว่า ภิกษุไม่พึงปรารถนายิ่งในกามทั้งหลาย พึงเป็นผู้มีใจไม่ขุ่นมัว ฉลาดในธรรมทั้งปวง มีสติดำรงอยู่ <coughs> พร้อมกับการจบคาถาธรรมจักษุ ไร้ธุลีปราศจากมลทินว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมด ล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ได้เกิดขึ้นแก่เหล่าเทวดาและมนุษย์หลายพัน ผู้มีฉันทะ มีความพยายาม <coughs> ความประสงค์การอบรมบุญญาบารมี ร่วมกันมากับพราหมณ์ จิตของพราหมณ์นั้นก็หลุดพ้น <coughs> จากอาสวะเพราะไม่ถือมั่น หนังเสือชฎา ผ้าคากรอง ไม้เท้า ลักจั่นน้ำ ผมและหนวด ของอชิตตพราหมณ์ก็หายไป พร้อมกับการบรรลุอรหัตผล ท่านเป็นภิกษุ มีศีรษะโล้น นุ่งห่มผ้ากาสาวะ ทรงสังฆาติ บาทและจีวร เพื่อการปฏิบัติเอื้อประโยชน์ จึงประคองอัญชลี นั่งลงนมัสการพระผู้มีพระภาค โดยประกาศว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเป็นศาสดาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นสาวก อชิตตมานวะปัญหานิเทศที่หนึ่งจบ สอง ติสสะ เมตยะมานวะปัญหานิเทศ ว่าด้วยปัญหาของ ติสสะเมตยะมานพ ท่านติสสะเมตยะทูลถามดังนี้ ใครชื่อว่า เป็นผู้สันโดษในโลก ความหวั่นไหวทั้งหลาย ย่อมไม่มีแก่ใคร ใครรู้ชัดส่วนสุดทั้งสองด้านแล้ว ไม่ยึดติดในท่ามกลางด้วยมันตา พระองค์ตรัสเรียกใครว่าเป็นมหาบุรุษ ใครล่วงพ้นเครื่องร้อยรัดในโลกนี้ได้ คำว่าใคร ชื่อว่าเป็นผู้สันโดษในโลกนี้ อธิบายว่า ใครยินดีสันโดษคือความพอใจ มีความดำริบริบูรณ์แล้วในโลก รวมความว่าใครชื่อว่าเป็นผู้สันโดษในโลกนี้ คำว่าดังนี้ในคำว่าท่านติสสะเมตยะทูลถามดังนี้ เป็นบทสนธิ เป็นคำเชื่อมบท เป็นคำที่ทำบทให้บริบูรณ์ เป็นความสัมพันธ์แห่งอักษร เป็นความสลัดสลวยแห่งพยัญชนะ คำว่าดังนี้ นี้เป็นคำเชื่อมบทหน้ากับบทหลังเข้ากัน คำว่าท่านเป็นคำกล่าวด้วยความรักเป็นคำกล่าวโดยความเคารพ คำว่าท่านนี้เป็นคำกล่าวที่มีความเคารพและความยำเกรง คำว่าติสสะเป็นชื่อของพราหมณ์นั้น เป็นการกล่าวถึงการขนานนามการบัญญัติ ชื่อที่เรียกกัน ชื่อการตั้งชื่อชื่อที่ตั้งให้ ภาษาพยัญชนะ ชื่อเรียกเฉพาะ <coughs> คำว่าเมตไตยะเป็นโคตรเป็นการกล่าวถึงการขนานนาม การบัญญัติ ชื่อที่เรียกกันสำหรับพราหมณ์นั้น รวมความว่าท่านติสสะเมตไตยะทูลถามดังนี้ คำว่าความหวั่นไหวทั้งหลายย่อมไม่มีแก่ใคร อธิบายว่า ความหวั่นไหวเพราะตัณหา ความหวั่นไหวเพราะทิฏฐิ ความหวั่นไหวเพราะมานะ ความหวั่นไหวเพราะกิเลส ความหวั่นไหวเพราะกาม ไม่มีคือไม่มีอยู่ไม่ปรากฏ หามิได้แก่ใคร ความหวั่นไหวทางกาย ใครละได้แล้ว ตัดขาดได้แล้วทำให้สงบได้แล้ว ระงับได้แล้ว ทำให้เกิดขึ้นไม่ได้อีกเผาด้วยไฟคือญาณแล้ว รวมความว่าความหวั่นไหวทั้งหลายย่อมไม่มีแก่ใคร <coughs> คำว่าใครรู้ชัดส่วนสุดทั้งสองด้านแล้ว ได้แก่ใครรู้ชัดคือทราบ เทียบเคียงพิจารณาทำให้กระจ่าง ทำให้แจ่มแจ้งซึ่งที่สุดทั้งสองด้านแล้ว รวมความว่าใครรู้ชัดส่วนสุดทั้งสองด้านแล้ว คำว่าไม่ยึดติดในท่ามกลางด้วยมันตา อธิบายว่าย่อมไม่ยึดติดคือ ไม่ติดแล้ว ไม่เข้าไปติดแล้วออกแล้ว สลัดออกแล้ว หลุดพ้นแล้วไม่เกี่ยวข้องแล้ว ในท่ามกลางด้วยปัญญา มีใจเป็นอิสระจากกิเลสอยู่ รวม <coughs> รวมความว่าไม่ยึดติดในท่ามกลางด้วยมันตา คำว่าพระองค์ตรัสเรียกใครว่าเป็นมหาบุรุษ อธิบายว่าพระองค์ตรัสเรียกใคร <coughs> คือตรัสถึงใคร เข้าพระทัยใคร ทรงกล่าวถึงใครเห็นใคร แถลงถึงใครว่าเป็นมหาบุรุษ คือบุรุษผู้เลิศ บุรุษผู้ประเสริฐ บุรุษผู้วิเศษ บุรุษผู้เป็นหัวหน้า บุรุษผู้สูงสุด บุรุษผู้เป็นประธาน บุรุษผู้ยอดเยี่ยม รวมความว่าพระองค์ตรัสเรียกใครว่าเป็นมหาบุรุษ คำว่าใครล่วงพ้นเครื่องร้อยรัดในโลกนี้ได้ อธิบายว่าใครล่วงพ้นคือ ล่วง ก้าวล่วง ก้าวพ้น ล่วงเลยเครื่องร้อยรัดในโลกนี้ได้ รวมความว่าใครล่วงพ้นเครื่องร้อยรัดในโลกนี้ได้ ด้วยเหตุนั้น พราหมณ์นั้นจึงกราบทูลว่า ใครชื่อว่าเป็นผู้สันโดษในโลกนี้ ความหวั่นไหวทั้งหลายย่อมไม่มีแก่ใคร ใครรู้ชัดส่วนสุดทั้งสองด้านแล้ว ไม่ยึดติดในท่ามกลางด้วยมันตา พระองค์ตรัสเรียกใครว่าเป็นมหาบุรุษ ใครล่วงพ้นเครื่องร้อยรัดในโลกนี้ได้ สำหรับเช้านี้ก็ยุติไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้ต่อกันในเช้าต่อไป ต่อไปนั่งกรรมฐานต่อสมควรแก่เวลา ขอให้กำหนด <coughs> ขยับขยายค่อยๆคลายออก ต่อไปก็แผ่เมตตา แผ่ความปรารถนาดีให้แก่ตนเองและบุคคลอื่นสัตว์อื่น โดยไม่มีประมาณ อหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปโชโหมิ อนิโคโหมิ สุขีอัตานัง ปริหารามิ สัพเพสัตตา อเวรา อัพยาปัชชา อนีฆา สุขีอัตานัง ปริหารันตุ อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพสัตตานัง เอมา ตั้งใจแผ่ไปแล้วก็อุทิศบุญกุศล เดี๋ยวเรากราบ พระรัตนตรัย จะได้กำหนดต่อ
เตรียมตัวกราบพระพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิกราบ